สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวมือถือ Viko Y หกสิบสอง นะ โอเค มาแล้ว โอเค ตอนนี้แบตเตอรี่ของเราอยู่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ เดี๋ยวมาลองถ่ายรูปกันนะ โอเค เริ่มเลยนะ หนึ่ง สอง สาม โอเค เรามาถ่ายวิดีโอกัน มาทดสอบถ่ายวิดีโอกันนะ โอเค สามารถถ่ายมุมไฟได้ด้วยนะ รุ่นนี้ชอบมากนะ ใช้แล้วมันอึดมาก โอเค กดบันทึกครับ โอเค ดูในโปรไฟล์
ถ่ายมุมไฟได้ด้วยนะ
เห็นไหม
รุ่นนี้ชอบมากนะ ใช้แล้วมันอึดมาก
รุ่นนี้ชอบมากนะ
โอเค
โอเค เดี๋ยวมาลองใช้งาน TikTok กันนะ โอเค
คุณจะรู้ไหมว่าผมรัก
โอเค ที่เราจะต้องการอะไรก็ได้นะ โอเค คลิปนี้ชอบมากนะ สามารถเล่น TikTok ทั้ง YouTube ได้ด้วยนะ เล่นทั้ง TikTok ได้ด้วยนะ เห็นไหม เล่นทั้ง TikTok ได้ด้วย
ขอสารภาพเลยว่าอยู่
นี่
ที่นี่ศาลหลักเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีขอพรงานการงานการเงินการเรียน
รุ่นนี้ชอบมากนะ อันนี้รุ่น Vigo นะ
ที่เห็นผลสำฤทธิ์ดีนักแล
Vigo ว าย หกสิบสอง นะ
ด้วยการวิ่งนะครับผม
คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ จากช่องสมบูรณ์ครับทำนะครับ สวัสดีครับ